การ์นาโชมันเล่นได้มันมีความเร็วดอกูมันเล่นได้มันมีความเร็วมันไปเอาลูกบอลได้แต่จังหวะต้องตัดสินใจทำอะไรในพื้นที่สำคัญ แม่งเป็นปัญหาตลอดการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายว่าฉันจะต้องทำอะไรจังหวะแบบนี้พื้นที่แบบนี้จะต้องตัดสินใจอะไรให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นที่สุดหรือดีที่สุดเพื่อทีมมันมักจะเป็นการตัดสินใจที่ดีบ้างแย่บ้างหรือก็ธรรมดาธรรมดาปะปนกันไปนี่คือความเฉียบคมของเหลี่ยมหรือของแนวความคิดในการเล่นฟุตบอลที่นักเตะยูไนเต็ดมันยังไม่โตขนาดนั้นรองเท้าข้างหลังรองเท้าข้างหลังเหรอเออ ไอตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวเนี้ยเป็นแบรนด์รองเท้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยผมเพิ่งรู้จักชื่อว่าเซต้าผมได้มาจากพี่ที่รู้จักกันเขาให้มาลองเขาบอกว่าชาติเอาลองไปใส่ดูยังไม่ได้เอาไปลองเลยผมเอามาวางแล้วผมลืมเนี่ยทักมาเออใช่อันเนี้ยผมจับรุ่นรองลงมาราคาเบาๆหกร้อยเก้าสิบเก้าเองเจ็ดร้อยมีทอนนะเอาว่ากันแบบนี้เดี๋ยวถ้าผมได้ลองใส่ลองใช้เดี๋ยวผมมาโฆษณาบอกกันแล้วกันผมดูทรงดูหนังดูเนื้อดูตัวเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะตัวนี้รุ่นสเปกตรัมเป็นหนังสังเคราะห์น้ำหนักเบานะไม่ได้หนักเลยแม้ว่าจะเป็นรุ่นรองรุ่น drop ลงมาแต่น้ำหนักโอเคเขาบอกว่ามันทนด้วยนะหนังสังเคราะห์น้ำหนักเบาแล้วทนอ่ะไม่อมน้ำไม่ซึมน้ำด้วยไปเตะหญ้าจงหญ้าจริงมีรดน้ำมีอะไรสบายหน้าฝนก็เตะได้สบายๆเลยมีตัวรองพื้นอะไรอย่างดีครับทุกคนไม่ได้หนักเลยแต่มันอาจจะไม่ใช่แบบรุ่นตัวท็อปที่น้ำหนักมันจะเน้นเรื่องความเบาอันเนี้ยมันจะมีน้ำหนักแต่มันจะไม่ใช่แบบว่าหนักเหมือนรุ่นสมัยก่อนหรือว่ารุ่นเก่าๆแบบพวก Predator สมัยก่อนอ่ะมันจะไม่ได้หนักขนาดนั้นด้วยความที่เขาทำมาสมัยเนี้ยมันจะมีความบางมันจะมีความเบาเนาะเรื่องน้ำหนักเหมือนเขาจะซีเรียสกันแล้วคนใช้ก็ซีเรียสแต่ถูกสำคัญคือถูกเจ็ดร้อยมีทอนเพื่อนๆไปดูกันได้แบรนด์เซต้า Z E T A ลอง search ดูใน Facebook ก็มีนะฝากเซต้าสปอร์ตไทยแลนด์ไปด้วยทุกคนสิบเอ็ดตัวจริงปีศาจแดงวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นอังเดลนาน่าเฝ้าเสาตามเดิมเซนเตอร์สามตัววันนี้เป็นเลนี่โยโรไฮเลมักไกวแล้วก็มาซาอุยในเกมจริงๆมาซาอุยจะยืนขวาโยโรมายืนซ้ายส่วนตัวกลางวันนี้เราได้แม็กไกวกลับมาเป็นเรื่องดีมากแต่ที่แม่งไม่ดีเนี่ยคือมัตไทเดลิกมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วแล้ววันนี้ไม่มีชื่อ standby บนมานั่งสำรองด้วยแต่ก็ต้องมาตามดูกันจะมากจะน้อยยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกลางสัปดาห์มียูโรป้าเจอลียง ส่วนข้างบนวิงแบ็กสองฝั่งดาโลดอกูตามเดิมไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องเปลี่ยนมิดฟิลด์ตัวต่ำยังเป็นหน้าเดิมอูกาเต้จับคู่กับคาเซมิโร่ กับแนวทางเกมวันนี้สองคนนี้เล่นคู่กันได้ไม่มีปัญหาเพราะต้องเล่นเกมรับเป็นสำคัญแล้วรอจังหวะดีๆค่อยเล่นเกมเคาน์เตอร์มันไม่ต้องใช้ระยะการจ่ายบอลที่ยาวๆเหมือนเกมที่แล้วเกมกับฟอเรสต์พอสองคนนี้เล่นด้วยกันน่ะพื้นที่มันเยอะแล้วมันต้องการนักเตะที่พลิกบอลเอาบอลขึ้นไปข้างบนเก่งๆมันเลยดูมีปัญหาที่แบบบอลตรงกลางแดนต่ำแม่งไปข้างบนไม่ได้แต่พอวันนี้เราเล่นกระชับเล่นใกล้ๆแล้วทิ้งบอลพื้นที่ว่างให้กานาโชให้ดอกูให้ดาโลวิ่งอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยสามารถใช้คาเซมิโร่กับอูกาเต้เล่นร่วมกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเอาบอลขึ้นไปข้างบนเพราะใกล้ๆบรูโน่ที่เล่นตัวบนเนี่ยมันลงมาได้มันอยู่ใกล้มากเพราะว่า บรูโน่ไม่ใช่ตัวเป้าในการสวน แต่จะเป็นตัวรับบอลและเป็นตัวสวิตช์บอลให้ มันก็เลยอ้าวโอเค ตัวต่ำคู่นี้วันนี้ทำได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนเกมกับฟอเรสต์ข้างบนหลังกองหน้าคนแรกบรูโน่อีกคนนึงเป็นการ์นาโชแต่ว่าในของจริงที่เล่นเนี่ยบรูโน่จะยืนทางขวาการ์นาโชจะสตาร์ทฝั่งซ้ายไปก่อน ครึ่งหลังค่อยแบบมีสับเปลี่ยนไปมาเนาะส่วนหน้าเป้าวันนี้เปลี่ยนจากโจชัวเซิร์กซีมาใช้ลาสมุสฮอยลุนอีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากผัง สิบเอ็ด ตัวจริงผมว่ามันคือมานั่งสำรอง วันเนี้ยยูไนเต็ดรูเบนอโมริมได้ลุคชอกับเมสันเมาส์กลับมาอยู่บนมานั่งสำรองพร้อมกันแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเมาส์ที่เริ่มมานั่งมีเริ่มได้ลงไปบ้าง แต่วันนี้คนที่มาคือลุคชอ แต่ก็ชัดเจนว่าลุคชอยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะลงเล่นขนาดนั้น คือผมเข้าใจ feel ทุกคนที่การ์นาโชมันแบบมันไม่โอเคอะไรแบบนี้แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆครับ แล้วเริ่มเกมมาเราก็มีโอกาสดีๆจากที่การ์นาโชมันไปลัดเลาะหน้ากรอบจำกันได้ไหมเราเริ่มต้นเกมมาเราได้ฟรีคิกก่อน แล้วก็น่าจะเป็นรูเบนดีอาร์ตมั้งที่ไปเสียใบเหลืองลุ้นจุดโทษตั้งแต่ต้นเกมเลยอะแล้วบรูโน่ได้ยิงฟรีคิกก็ซัดติดกำแพงไปอะไรแบบเนี้ย คือนักเตะแบบการ์นาโชอ่ะมันดีตรงที่เวลาเราจังหวะสวนกลับเล่นกับพื้นที่ว่าง ด้วยความที่ยูไนเต็ดมันมันยังเป็นทีมที่ต้องหวังพึ่งบอลแบบเนี้ย เราก็ต้องไปหวังพึ่งนักเตะแบบการ์นาโช เข้าใจเลยว่าเราหงุดหงิดเราอึดอัด แต่ถ้าไม่มีการ์นาโชอ่ะบอลจังหวะสวนกลับเราพึ่งใครไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวที่พุ่งไปข้างหน้าเลย ทุกคนจะเป็นตัวที่จับแล้วม้วนหาเพื่อนแล้วฝากเพื่อนหมดเลย จะไม่มีใครที่พยายามเอาบอลพุ่งขึ้นไป นี่คือความจำเป็นที่เราเลยต้องมีการ์นาโชอยู่ในสนามอโมริมก็เลยมีทางเลือกที่เอาคนอื่นลงไปได้ แต่ว่าทางเลือกนั้นน่ะ ไม่มีคุณสมบัติแบบที่การ์นาโชเป็น มันเป็นความจำเป็นจริงๆที่เราแม่งต้องฝืนทนกันไปจนกว่าอโมริมจะได้สร้างทีมใหม่แล้วเล่นในรูปแบบตัวเอง แล้วก็มารอลุ้นว่าไอ้ทีมใหม่นั้นน่ะ มันจะเล่นแบบไหนมันจะเป็นยังไง วันนี้ครับแมนยูไนเต็ดเจอกับซิตี้เริ่มเกมมาผมว่ามันเป็นบอลที่ทุกคนคาดการณ์กันได้แมนยูเจอแมนซีเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเป็นฝ่ายครองบอลโหมบุกอยู่แล้ว มันก็ยังเป็นเกมแบบเดิมๆ นั่นคือซิตี้เป็นฝ่ายครองบอลซะเยอะครองบอลโลไปโลมาอยู่ในแดนแมนยูไนเต็ดยูไนเต็ดยืนหลังสามแบบที่เราเล่นแบบ ห้าสี่หนึ่ง ด้วยวันเนี้ยยืนเป็นแผงเลยกองหลังแน่นๆ วิงแบ็กสองข้างถอยต่ำมิดฟิลด์ตัวบนตัวต่ำลงมายืนแพกัน คอยขยับปิดช่องปิดตัวไล่ให้ฮอยลุนก็ลงมาต่ำเราแทบไม่ทิ้งใครไว้ในแดนซิตี้ส่วนซิตี้ก็ดันขึ้นมาหมดกองลงกองหลังก็ดันขึ้นมาแทบจะอยู่ในแดนเราและกลางสนาม ก็พยายามที่จะ control หาช่องสับสายไปมา ประเด็นสำคัญคือวันนี้เกมรับยูไนเต็ดทำได้อย่างดีตามที่ควรจะเป็น เราตั้งใจมาเล่นเกมรับให้มันแน่นเล่นปิดหน้าแผงเกมรับ นักเตะอย่างอูกาเต้ กาเซมิโร่ บรูโน่ หรือแม้กระทั่งกานาโช ช่วยกันไล่ช่วยกันปิดป้องไม่ให้บอลมันทะลุเข้ามาไม่ให้มีการเปิดไม่ให้มีการเลี้ยงตะลุยทำได้ดีกองหลังรอจังหวะดักสกัดได้ดีวิงแบ็คคอย support เกมรับช่วยกันกับเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวาทุกคนยืนเกมรับและทำหน้าที่ได้อย่างดีวันเนี้ยชื่นชมสมาธิเกมรับของยูไนเต็ดที่เป็นอีกครั้งที่ทำได้ดีมากๆเพราะว่าถ้าเราย้อนไปวิธีการเล่นประมาณนี้ล่าสุดยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลวันนั้นเราก็ทำได้ดีแบบเนี้ยนักเตะอาร์เซนอลชัดเจนเล่นเกมรุกบุกโยกซ้ายโยกขวาแต่นักเตะยูไนเต็ดก็มาเล่นเกมรับยืนกระชับเล่นกันใกล้ๆรอจังหวะตัดได้สวยๆแล้วทิ้งพื้นที่ว่างสวนกลับสไตล์การเล่นเหมือนกันเลยก็เลยชื่นชมว่าอ่ะเป็นอีกครั้งที่เราเจอทีมใหญ่โจทย์เราคือต้องเล่นเกมรับแล้วรอจังหวะดีๆสวนกลับเราเล่นได้ดีตามแท็กติกวิธีการที่วางกันเอาไว้อันนี้คือวิธีการของเรารูเบน อโมริมเซตมาทุกคนเข้าใจแล้วมีสมาธิทำได้ดีมากๆมันเหนื่อยนะ การต้องมายืนเล่นเกมรับต้องมีสมาธิขยับถอยลงมาเพื่อนขึ้นต้องมาซ้อนเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันเหนื่อยมากแล้วมันต้องคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดแล้วถ้าตัดได้ต้องขึ้นไปสนับสนุนเกมรุกด้วยแม้ว่าช่วงเริ่มต้นนะผมว่าคนที่อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยหน่อยอย่างมานูเอล อูกาเต้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของการจับจังหวะหรือการโดนบอลลุมแล้วมันไม่มีตัวจ่ายอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีบอลที่บางทีจ่ายแล้วอูกาเต้ยกขาสูงแล้วบอลลอดใต้ท้องขาตัวเองไปง่ายๆแบบเนี้ยมันก็ดูแบบเฮ้ยพลาดง่ายไปหน่อยหรือจังหวะจับปุ๊บจะพลิกจ่ายบอลจังหวะเดียวก็เสียเสียกลางสนามโดนสวนแต่เพื่อนๆก็ยังช่วยกัน support ได้ประเด็นคือเพื่อนๆ support ไม่มีปัญหาแต่อูกาเต้วันเนี้ยช่วงเริ่มต้นช่วงสตาร์ทมีจุดเล็กๆน้อยๆที่พลาดเยอะเกินไปหน่อยแล้วมันเป็นพลาดแบบพลาดตรงนี้พลาดตรงนี้แล้วพลาดตรงนี้ต่อเนื่องกันไปนิดก็เลยแอบมีติดติงอูกาเต้หน่อยว่าวันนี้ดูแบบเฮ้ยเริ่มต้นดูพลาดง่ายไปหน่อยส่วนอีกคนที่วันนี้ทำได้ดีมากๆในหน้าที่เกมรับการยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำคือคาเซมิโร่ทุกคนกดสิบแปดให้คาเซมิโร่หน่อยวันที่เจอกับฟอเรสต์หลังกลับมาจากเบรกทีมชาติแน่นอนบอลวันนั้นมันไม่ใช่สไตล์แบบนี้การยืนตำแหน่งแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงวันนั้นมีการยืนช่องไฟที่ห่างมากแต่วันนี้แคบกระชับพอแคบพอกระชับประสบการณ์ความสามารถการอ่านเกมความเก่าคาเซมิโร่ช่วยยูไนเต็ดได้เยอะมากจังหวะต้องพุ่งไปดักจังหวะต้องดักตัวสองจังหวะต้องชิงจังหวะขึ้นมงจังหวะต้องพุ่งสไลด์คาเซมิโร่ยังเป็นคนสำคัญที่ช่วยยูไนเต็ดได้อยู่ตลอดเป็น สี่สิบห้า นาทีแรกที่ฟอร์มคาเซมิโร่แม่งโดดเด่นสุดๆในการปัดป้องแล้วมันมีสถิติออกมาว่าคาเซมิโร่ครึ่งเวลาแรกนะดวลเจ็ดครั้งชนะทั้งเจ็ดครั้งมีการเข้า tackle ไปทั้งหมดหกครั้งตัดบอลได้ก็คือจังหวะที่ซิตี้จ่ายบอลมาแล้วคาเซมิโร่พุ่งไปดักบอลได้อะไรประมาณนี้คือการตัดบอลทำได้สองครั้งแล้วก็มีการเคลียร์ไปหนึ่งครั้ง นี่คือผลงานคาเซมิโร่ที่ต้นเกมทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการเป็นมิดฟิลด์ประสบการณ์สูงแล้วเล่นเกมรับ ส่วนในแง่ของจังหวะโต้กลับจังหวะการเข้าทำบอลส่วนมากเราพึ่งที่สองคนนี้เลย ในการเล่นจังหวะฉาบฉวย พอสมมุติว่าแม็กไกวตัดได้คาเซมิโร่ตัดได้มาซาอุยตัดได้หรือว่าบอลจากหลังมันขึ้นมาหน้าได้ เป้าในการเล่นเกมเคาน์เตอร์มันอยู่ที่สองคนนี้ ดอกูกับการ์นาโชอยู่ที่สองคนนี้เลยว่าสุดท้ายเนี่ยพอไปแล้วแม่งจะเป็นยังไง ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับบอลจากแดนยูไนเต็ดจากแดนหนึ่งมาสู่แดนสองไปที่สองคนนี้ทำได้ พอเข้าสู่แดนสามจะต้องจบจังหวะสุดท้ายไปให้เพื่อนลุ้นยิงประตูหรือตัวเองเป็นฝ่ายทำเอง มักจะมีปัญหาเหมือนเดิมแล้ววันนี้แม่งแก้ไม่ได้เลย วันนี้ไม่มีแบบดีที่สุดเลยมีแต่โฉบไปเฉียวมาได้ลุ้นวูบวาบไปอย่างเดียวเลย ไม่มีความเนี้ยบไม่มีความละเอียด แล้วเราอย่างที่เราบ่นกันตลอดว่ามันคือเรื่องของประสบการณ์จริงๆนะมันคือเรื่องของความละเอียดความที่ตัดสินใจแบบจังหวะทีเด็ดต้องตัดสินใจให้คม เราก็ยังไม่คมเนี่ยนี่คือตัวที่พึ่งของเราสองคนในแง่เกมสวนกลับอะดอกูกับการ์นาโชคนนึงเด็กด้วยตัวใหม่เพิ่งย้ายมาในลีกอังกฤษมีประสบการณ์เกมระดับสูงไม่กี่เกมเองตั้งแต่อยู่ที่อิตาลีก็มีไม่กี่เกมแล้วย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดต้องมาเล่นกับระบบใหม่เพื่อนใหม่แล้วเป็นตัวความหวังในการเล่นเกมสวนกลับมันก็จะประมาณเนี้ยจังหวะบางทีมีจังหวะสวยๆจับบอลแรกลั่นไปเข้าทางคู่ต่อสู้จบเลยมีจังหวะสวยๆเพื่อนจ่ายให้เลือกยิงโด่งข้ามคานไปเลยอะไรแบบเนี้ยการ์นาโชอย่างเงี้ยมีจังหวะขยันวิ่งไปแย่งบอลพอแย่งบอลได้จังหวะเอาฝากเพื่อนทำได้ดีแต่พอจังหวะสุดท้ายจะทำอะไรทำต่อไม่ได้มันก็จะมีได้มั่งเสียบ้างแบบสลับกันไปด้วยความที่เนี่ยตัวที่พึ่งในแง่เกมรุกสวนกลับเรามีสองคนนี้แหละซึ่งยูไนเต็ดมีโอกาสดีๆอ่ะสวยนะมีจังหวะแบบช่วงเกือบยี่สิบนาทีอ่ะบอลแก้กันขึ้นมาเลนี่โยโรวางไปตรงกลางให้บรูโน่บรูโน่ออกซ้ายให้ดอกูต่อมากานาโชแล้วเปลี่ยนข้ามฟากสวิตไปให้ดิโอโก้ดาโลดาโลเปิดเข้ากลางนักเตะแมนยูสามคนในกรอบเขตโทษกระโดดเทคไม่โดนบอลสักคนผมจำไม่ได้ว่าในกรอบแม่งมีใครมั่งแต่แม่งกระโดดไม่โดนบอลสักคนเลยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราแม่งมีโอกาสใหญ่แต่เราไม่มีคนที่ไปปิดบัญชีได้ นี่คือปัญหาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบน อโมริมทีมบริหารต้องจัดการเรื่องปัญหาการจบสกอร์ให้ได้เราสร้างโอกาสได้เราสร้างโอกาสใหญ่ได้แต่เราเปลี่ยนแม่งเป็นประตูไม่ได้นี่ยังเป็นปัญหาใหญ่เหมือนเดิม แล้ววันเนี้ยถามว่าซิตี้ทำได้ดีไหมในแง่ของการครองบอลของพวกเขาเขาทำได้ดีตามที่แบบควรจะเป็นนั่นคือซิตี้แข็งแรงอยู่แล้วในแง่การครองบอลแต่ผมว่าวันเนี้ยซิตี้เล่นกันแบบไม่ใช่ซิตี้ที่น่ากลัวขนาดนั้นครองบอลเก่งจริงครองบอลเหนียวจริงแต่ ก็เสียบอลง่ายเหมือนกันนะ จังหวะกลางสนามโควาซิชอยู่ดีๆก็เสียบอลโดนลุมแย่งแล้วเป็นเกมเคาน์เตอร์ยูไนเต็ดอยู่ดีๆครองบอลขึ้นมาจับจ่ายกันก็เสียง่ายๆดื้อๆโดนลุมดักสกัดแล้วไม่ฟาวอะไรแบบเนี้ยซิตี้จะได้ยิงแต่ละครั้งมีลากตัดมายิงหน้ากรอบมีตะลุยมาจากตรงกลางกุนโดกันจบนอกกรอบซึ่งบอลหน้ากรอบอะทำไมติดบล็อกก็หลุดเสาทำไมหลุดเสาน้ำหนักบอลก็ไม่มีตรงตัวโอนาน่าเข้าซองอะไรแบบเนี้ยเกมลูซิตี้มันจะเป็น way ประมาณเนี้ยแบบคลองไปคลองมายูไนเต็ดก็รอจังหวะมองอ่านค่อยๆขยับปิดช่องไฟกันช่วยกันเล่นกระชับดักได้ตัดได้รอจังหวะเคาน์เตอร์ดักไม่ได้ก็ยืนกระชับบอลซิตี้ที่เข้ามาป้วนเปี้ยนในกรอบแล้วอันตรายช่วงครึ่งแรกคือลูก set piece ไม่ว่าจะฟรีคิกหรือเตะมุมอะไรพวกเนี้ยคือความน่ากลัวที่มันฉวัดเฉวียนไปมามันจะเป็นเรื่องลูกแบบเตะมุมตั้งเตะหมดเลยในกรอบยูไนเต็ดป้องกันกันได้ดีเซนเตอร์อย่างเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็นุแซมาซาอุยทำหน้าที่ได้ดีมากๆในการปัดป้องจังหวะสุดท้ายต้องดักต้องตัดและยังมีจังหวะต้องเซตเกมจากหลังไปหน้าก็สามารถแก้สถานการณ์กันขึ้นไปได้ผมว่าวันนี้เป็นเกมที่ยูไนเต็ดมันทำได้ดีนะแต่มันน่าเสียดายที่มันจบไม่ได้ว่ะแกนในการไปรับบอลเพื่อที่จะสวิตช์บอลขึ้นไปเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็เป็นบรูโน่เหมือนเดิมบรูโน่ยังเป็นคนสำคัญเหมือนเดิมในการสวิตช์บอลเปลี่ยนจากหลังไปหน้าอะไรพวกเนี้ยทำได้ดีในหลายสถานการณ์เลยนะไปรับบอลตรงกลางที่เพื่อนแก้มาให้แล้วพลิกบอลหันหน้าปุ๊บจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาค่อยๆเชื่อมมันไปในแดนซิตี้มีสวิตช์บอลยาวบอลสั้นบอลในกรอบเขตโทษ ผมว่าบรูโน่ทำหน้าที่ตรงเนี้ยได้ดีแบบที่มันควรจะเป็นและไม่ได้มีปัญหาอะไรในแง่ของการสวิตช์บอลเอาบอลขึ้นจากกลางไปหน้าทำได้หมดแต่ประเด็นคือจังหวะสุดท้ายเนี่ยแม่งทำไม่ได้แม่งไม่รู้แม่งจะแก้ยังไงฤดูกาลนี้ว่ะแล้วมันอาจจะแก้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะทุกคนกับฤดูกาลเนี้ยครึ่งเวลาแรกเรามีโอกาสดีๆเยอะมากซิตี้ครองบอลครึ่งแรกซิตี้ครองบอลครองไปเลยเราได้จังหวะดีๆเราสวนกลับหนักๆแต่เราจบจังหวะสุดท้ายไม่ได้เรายังมีปัญหาเดิมๆเลยตลอดครึ่งเวลาแรกจนครึ่งหลังด้วยซ้ำแล้วนักเตะอย่างการ์นาโชวันนี้มีส่วนกับเกมอย่างมากแม้เพื่อนๆจะบ่นแม้เพื่อนๆจะบ่นจะไม่ happy กับฟอร์มการ์นาโชเลี้ยงบอลเยอะเกินไปเสียบอลง่ายเปิดบอลเสียจ่ายบอลไม่แม่นผมเข้าใจดีผมก็เห็นด้วยแต่ในแง่ภาพรวมในแง่วิธีการการ์นาโชคือคนที่มี Impact กับเกมสูงมากในแง่ของการทำลายเกมรับซิตี้สร้างโอกาสสำคัญหรือมีส่วนในการกดดันเกมรับยังไงการ์นาโชก็ยังมีส่วนสำคัญกับวิธีการเล่นแบบนี้แล้วครึ่งแรกทำได้ดีมากอีกคนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าคาเซมิโร่ทำหน้าที่ได้โคตรดี จังหวะยืนจังหวะสไลด์จังหวะปิดพื้นที่กระโดดดักบอลตัดบอลทำได้อย่างยอดเยี่ยมคนที่มีประโยชน์อีกคนก็บรูโน่อย่างที่บอกสวิตช์บอลจากหลังไปหน้าไปมีส่วนในการออกบอลในพื้นที่สุดท้ายปล่อยบอลให้เพื่อนลุ้นสร้างโอกาสยิงก็ยังทำหน้าที่ได้ดีแต่เพื่อนจบไม่ได้ ส่วนคนที่ยังเล่นไม่ละเอียดแล้วพลาดง่ายเยอะไปหน่อยก็คือแพทริกดอกูกับมาโนยอูกาเต้ ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆคิดเห็นเห็นด้วยหรือเห็นต่างไม่ว่ากันแต่สำหรับผมวันนี้ครึ่งเวลาแรกดอกูพลาดง่ายไปหน่อยจังหวะจับในแดนสุดท้ายไปจับลั่นจังหวะพาบอลขึ้นมาตัดสินใจจะเปิดจะจ่ายไม่ละเอียดไม่ดีไม่เนียบทั้งๆที่บอลเกมรุกยูไนเต็ดนอกจากการ์นาโชมันไปหวังที่ดอกูเยอะแต่ดอกูทำได้ไม่ดีนี่คือระบบที่รูเบนอมริมต้องการคือวิงแบ็กต้องมีส่วนร่วมในพื้นที่สุดท้ายเราเห็นภาพแล้วว่าวิงแบ็กสองข้างต้องมีส่วนแต่ประเด็นคือมันแค่มีส่วนแต่มันยังสร้าง Impact ที่เปลี่ยนเป็นโอกาสยิงประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้นี่คือปัญหาที่ตัวนักเตะมันต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาในแง่วิธีการอ่ะเขามาตามวิธีที่มันควรจะเป็นและแต่ความละเอียดยังไม่มาส่วนอูกาเต้พูดไปตอนต้นแล้วว่าวันนี้พลาดง่ายเยอะไปหน่อยในช่วงต้นๆแต่ช่วงหลังเริ่มปรับจังหวะเริ่มตั้งสติแล้วกลับมาเล่นดีขึ้นแต่ตอนต้นๆเนี่ยมีแบบเสียบอลง่ายๆจับจ่ายพลาดเยอะไปนิดนึงส่วนที่เหลือก็ทรงๆนะแนวรับสามเซนเตอร์แม็กไกวโยโลมาซาอุยทำได้ดีไม่ได้มีปัญหาโอนาน่าก็ยืนตำแหน่งไม่ได้พลาดอะไรแล้วก็ไม่ได้โดนล่อเป้าแบบที่มันแบบเหน่งๆขนาดนั้นด้วยวิงแบ็กดาโลก็ทำได้ดีดิวโก้ดาโลเป็นอีกเกมต่อจากเกมที่แล้ววันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานคือมาตรฐานดาโลมันไม่ได้สูงอยู่แล้วมันก็เล่นประมาณนี้ขอแค่มึงไม่พลาดไม่พลาดไม่ทำงี่เง่าไม่จ่ายบอลยัดเข้ากลางเข้าตีนคู่ต่อสู้ก็โอเคประคองตัวแต่วันนี้เติมขึ้นไปในจังหวะดีเพื่อนเปิดมาจับได้พลิกได้เปิดเข้าไปจับได้พลิกได้ฝากตรงกลางดีๆได้ทำได้ดีตามจ็อบเล่นเกมรับมีสมาธิโฟกัสอาจจะด้วยความที่คู่ต่อสู้ที่ต้องรับมือมันไม่ได้เข้มข้นด้วยมั้งเจอเด็กซิตี้โอไลลี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รับมือยากขนาดนั้นก็ดาโลโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนนอกเหนือจากนี้ก็จะมีลาสมุสฮอยลุนฮอยลุนวันเนี้ยมีจังหวะจับบอลได้พลิกบอลได้พอจะมีส่วนร่วมอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้เนียบขนาดนั้นยังไม่ได้เนียบไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นก็ยังทรงๆอยู่ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่ได้แย่แบบที่ทะเลาะกับลูกฟุตบอลเริ่มครึ่งหลังมาแม่งมีจังหวะที่โฟเดนทะลุหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษจากบอลที่มันเหมือนสกัดปลิ้นเข้าไปแล้วโฟเดนกำลังจะมีโอกาสง้างยิงอยู่แล้วอ่ะดีที่บอลสุดท้ายนุแซมาซาอุยแม่งแบบช่วยสกัดดักไว้ได้นิดหนึ่งจังหวะโฟเดนก็เลยแบบไปโดนบอลแล้วเสียออกหลังไปหูแบบรอดหวุดหวิดแล้วก็จะมามีเควินเดอบรอยเลี้ยงตัดหน้ากรอบแล้วก็ยิงตรงตัวโอนาน่าเข้าซองไม่ได้อันตรายนอกเหนือจากนี้ยูไนเต็ดก็จะมามีฟรีคิกมั่งมีเปิดเข้าไปอูกาเต้ได้เก็บตกยิงนอกกรอบมีแม็กไกวเล่นต่อไม่ไหวโดนเปลี่ยนตัวออกผมแบบ ขอให้มันเป็นแค่เรื่องสภาพร่างกายความฟิตที่ไม่ไหวแล้วกัน อย่าให้มันถึงขั้นที่ว่ามีอาการบาดเจ็บกำเริบเลย กดเลขห้าเป็นกำลังใจให้แฮร์รี่แม็กไกวร์หน่อย นอกเหนือจากนี้เกมยูไนเต็ดก็จะมามีโดนฟรีคิกและโอนาน่าเซฟได้ บินสวยอยู่จังหวะ ห้าสิบ กว่า หกสิบ ประมาณนี้ แล้วก็จะมามีจังหวะซิตี้ได้ยิงแล้วอ่ะ เตะมุมมามูดแม่งยิงหนักๆอ่ะที่โอนาน่าเซฟอ่ะจำได้ไหมกดยี่สิบสี่มาถ้าจำลูกยิงมามูดนอกกรอบได้อ่ะโคตรแรงอ่ะ แล้วเหมือนโอนาน่ามันตกใจ ผวาปัดอ่ะ เฮียมามูดมันยิงโคตรแรงแบบเต็มข้อจัดๆดีโอนาน่ามันยังอยู่ตรงนั้นไม่งั้นอาชิบหายแน่ๆ แล้วก็นาทีสักเจ็ดสิบรูเบนอมริมมีการเปลี่ยนตัวแก้เกม เอาโจชัวเซิร์กซีกับเมสันเมาส์ลงมาแทนอูกาเต้กับลาสมุทฮอยลุนก็เป็นไปตามสิ่งที่มันควรเป็นเข้าใจได้เลย ต้องการตัวเก็บบอลแดนบนต้องการเปลี่ยนมิติในการเก็บบอลยิงประตูอ่ะฮอยลุนออกเอาเซิร์กซีมาแทนแล้วก็ต้องการพลังงานแดนบนเอาบรูโน่มาเป็นตัวกระจายบอลแดนหลัง มีเมสันเมาส์ลงมาเพราะว่าอูกาเต้อยู่เพื่อตัดเกมแต่ว่าในแง่เกมลุกมันอาจจะลดลงมาหน่อยแต่ถ้าเป็นเมาส์อ่ะเกมรับเขาอาจจะไม่ได้ดักบอลเก่งแต่เขาขยันเขาวิ่งไล่ให้อยู่แล้วและสำคัญกว่านั้นคือเกมลุกเมาส์เล่นกับพื้นที่เก่งขยันวิ่งแล้วไอ้บรูโน่เป็นตัวกระจายบอลแทนก็เป็นการเปลี่ยนตัวผมว่าตามแนวทางที่มันเป็นเราต้องการประตูเราต้องการพลังงานก็เติมเปลี่ยนมิติถัดจากนั้นจะมียูไนเต็ดได้ยิงอูกาเต้ก่อนออกอ่ะมียิงหลุดออกกรอบไปทีนึงแล้วก็จะมามีบอลที่เปลี่ยนออกซ้ายดอกู หนึ่งสอง กับกานาโชแล้วเปิดเข้าในให้โจชัวเซิร์กซีได้แบบง้างยิงบอลไปติดเซฟเอเดสันน่ะจำได้ไหมเซิร์กซีแม่งได้ยิงอยู่ทีนึงอ่ะแบบเฮียยิงโอเคนะจังหวะตวัดเหมือนจะซ้ายด้วยมั้งแล้วยิงไปติดเซฟเอเดสันแล้ว คนที่ซ้ำเหมือนจะเป็นเมสันเมาส์ง้างวอลเล่ซ้ำแล้วก็ติดบล็อกมั้งแล้วก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้โอกาสอ่ะสองทีมมีพอๆกันผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันยิงผัดกันอะไรแต่ว่าโอกาสหนักๆอ่ะเป็นเรานะวันนี้ยูไนเต็ดมีโอกาสทั้งหมดเนี่ยสิบสามครั้งซิตี้มีเก้าครั้งแต่เราตรงกรอบแค่สองครั้งเองนะแบ่งแต้มแบบที่คาดการณ์กันไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าวันนี้ยูไนเต็ดมีโอกาสเก็บแต้มหนึ่งได้ แล้วเราทำได้ตามนั้นจริงๆความที่แม่งแบบหนักหน่วงของแมนยูแม่งคือสองเกมต่อจากนี้แหละครับทุกคนเพราะจบจากเกมที่เราไปเยือนลียงเราต้องมาเยือนนิวคาสเซิลต่อผมบอกไว้ตั้งแต่ก่อนที่เดือนเมษายนจะเข้ามาแล้วว่าเจ็ดเกมของยูไนเต็ดหลังจากที่เราเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เราแพ้ไปแล้วเกมหนึ่งจบไปแล้วเกมที่สองคือวันนี้เราเจอซิตี้เราเก็บหนึ่งแต้มตอนนี้ยัง run ตามที่เราคาดการณ์กันไว้แพ้ฟอเรสต์เสมอซิตี้ได้หนึ่งแต้มถัดไปเยือนโอลิมปิกลียง นี่คือเกมสำคัญมากๆของแมนยูไนเต็ดหนึ่งเกม ต่อจากนั้นคือการไปเยือนนิวคาสเซิล นี่เป็นอีกเกมที่ยูไนเต็ดมีโอกาสจะแพ้สูงมาก เพราะเราไม่รู้เลยว่าพอไปเยือนลียงอ่ะ ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน นักเตะกลับจากฝรั่งเศสมาสภาพร่างกายแต่ละคนจะเป็นยังไง รูเบน อโมริม mindset ตอนนั้นกับบอร์ดบริหารจะคุยกันจะคิดกันแบบไหนยังไงไม่รู้เลย เขาอาจจะเต็มที่กับนิวคาสเซิลต่อ หรือจะมีการเก็บตัว rotation บางตำแหน่งเพื่อกลับมาเล่นกับลียงเกมสองในบ้าน อันนี้ไม่รู้ อยู่ที่ผลลัพธ์ อยู่ที่สภาพร่างกายนักเตะในเกมกับลียงเลย เพราะฉะนั้นเกมถัดไปคืนพฤหัสนี้สำคัญสุดๆ สำหรับยูไนเต็ดฤดูกาลนี้และรูเบน อโมริม จบจากเยือนนิวคาสเซิลอย่างที่บอกรับโอลิมปิกลียงต่อเนื่องเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป หลังจบจากยูโรปาลีกที่ผลลัพธ์ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง แมนยูไนเต็ดจะเจอกับวูฟแฮมตัน อันนี้ได้เล่นในบ้าน แต่คู่แข่งอย่างวูฟแม่งก็ไม่ง่าย แล้ววูฟเป็นคู่แข่งที่บอลแข็งแรงบอลพละกำลัง แล้วกุนซือโปรตุเกสเหมือนกันเล่นหลังสามเหมือนกันด้วย มีทีเด็ดก็มาช่วยคุณย่าอย่างเงี้ย เหนื่อย เจอวูฟเราก็มีโอกาสที่แบบจะ ดีสุดอาจจะแค่แบ่งแต้มก็ได้อะแต่ถึงนาทีนั้นก็เอาหมดอะแล้วก็ไปเจอบอร์นมัธอีกห้าเกมที่เหลือของยูไนเต็ดงามไส้ทั้งนั้น หวังว่าเราจะสามารถเก็บแต้มได้ หวังว่าเราจะรอดในยูโรปาลีกได้ เป็นกำลังใจให้รูเบน อโมริมด้วยแล้วกันเนาะ